โอ้ยสับยังด้วยไอ้มึงสับเร็วไปวะเนี่ย กูกูเบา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 กูเบา สับเร็วจังวะ กลัวแล้วกู เอาอันนี้เอาทำไมเงินไม่พอวะ เออพี่เอาตังค์เท่าไหร่เนี่ยทำไมตังค์ไม่พอ
อุ้ยสั่นสั่นสั่น
อุ้ย เฮ้ยแบงค์ แบงค์ตัดสายเร็วจังวะ อืม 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 ลองดูลองดูลองดู
โอ้
<laughs>
<laughs>
แล้วขึ้นหัวด้วยนะความหมายคือขึ้นหัวด้วยนะ สีหน้าเอาจริงมากกว่าเอาเอาจริงเนี่ยนี่ผมเอาจริงจริงเนี่ยทุกคนคิดว่าผมตลกเหรอครับผมจริง มันปรับเงินให้ครับอ๋อมันปรับเงินเหรอ อ๋อเงินสร้างห้องมันบั๊กเหรอไม่เป็นไรหรอกมั้งมันบั๊กแค่เกมแรกปะมันน่าจะบั๊กแค่เกมแรกใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมโอ้แบงค์เอาจริงว่ะแบงค์เดือดจังวะ
โคตรตื่นเต้น
มันไม่โดนหัวจริงๆเว้ยทุกคนผมพูดเลย มันไม่โดนหัวจริงๆเว้ย เนี่ย มันไม่ขึ้นจริงๆมันยิงเองก็ไม่ขึ้นทุกคนมันไม่ได้ปรับด้วยแหละ พี่หมูหล่อสุดแล้วว่ะเนี่ยแม่ขนาดบอทยังชมพี่เลยอ่ะ อ๋อเกมแรกมันบั๊กเฉยๆใช่ป่ะนี่ขนาดแบงค์เล่นในมือถือเนี่ยแบงค์เคยเล่นคอมป่ะ
เออเคยพยายามเล่นอยู่พี่ <chuckles> โคตรปวดหัวเลย
เอาทำไมอ่ะลองดูเผื่อมันเผื่อมันพิ้วโอ้โห
เออ
นี่ขนาดแบงค์เล่นในมือถือกูยังแพ้อ่ะทุกคน
กดปุ่มผมยังดูปุ่มอยู่เลย
อ๋อขาเหี่ยว เยี่ยมเต็มตัว ตัวนี้แทบพุนอะ แล้วถ้าสมมติว่าแบงค์เล่นคอมขึ้นมาเนี่ยผมจะขนาดไหนวะเนี่ย <laughs> น่าจะแพ้ขาดอะมาดิสาคูไง มาแล้วมาแล้วในที่สุดก็อัญเชิญมาจนได้เขาว่างเฉพาะตอนเย็นอะแล้วกลางวันทำอะไรเนี่ยซ้อมทีม
กลางวันนอนครับพี่
เฮ้ยกลางวันนอนเฉยวะนี่แวมไพร์ไปเนี่ย
กลางกลางกลางคืนว่างว่างว่างพี่
อ๋อ
ดึกดึกจะว่างครับ
ยันตีห้าเลยปะ
ใช่พี่
เฮ้ย
แต่แต่ว่าจะนอนตอนเช้า ตอนเที่ยงครับ
น้องครู อ่ะเอาไอ้วอลก่อน เล่นเร็วว่ะ เร็วไหมทุกคนทุกคนว่าเร็วปะ โน้เล่นดีเลยเร็วดีนะ โอ้โหเต็มเต็มตัว ตัวแทบสุด เอ๋ เอา
อุ้ยโอ้โหตอนไหน
เว้ยกันไม่ขึ้นอ่ะคือมันกันไม่ขึ้นจริงๆเว้ยทำยังไงวะ
<laughs> กำลังแอบเลย
เนี่ยมันไม่ได้ปรับจริงๆด้วยแต่ไม่เป็นไรหรอกช่างมันอย่าใส่ใจครับผมเราเล่นเอาขำๆซื้อสไนด์ได้ยังซื้อไนท์ดีกว่าเอาไนท์ดีกว่า
ยังเลยครับพี่
เอ้ยไนท์ดีกว่าโอ้
ผมยังซื้อไม่ได้เลย
เอาเหรอไม่เป็นไร
อีกเกมหนึ่งเกมเกมต่อไปกันเลย
ไปไปแต่พี่ซื้อไปแล้วอะ <laughs> มันว่ะตั้งไอ้วอลโคตรเร็วเลยทุกคนขนาดเล่นในมือถืออะเล่นกี่นิ้วเนี่ย
เล่นสี่ครับ
สี่สี่นิ้วเล่นไงวะเนี่ย อุ้ย Nope. ไอ้เหี้ยเต็มหัวเลยกูสั่งยิงเขาก่อนด้วย เล่นไงวะสี่นิ้วทุกคนเล่นไงวะ
ผมสับผมสับสไนผมไม่ได้ใช้ตัวช่วยไงพี่
เฮ้ยเฟี้ยวอย่างนั้นนะเฟี้ยวอยู่แล้วทุกคนมีใครมีใครเล่นสี่นิ้วบ้างไหมมีใครเล่นสี่นิ้วไหมน่าจะน่าจะต้องฝึกนานเนี่ยเล่นมานานปะเล่นตั้งแต่แรกๆเลยปะ
ใช่ครับพี่
เย้ เล่นสี่นิ้วว่ะกดลากเมาส์ขึ้นแรงๆผมก็เป็นว่ะไม่คือมันในนี่ผมลงโปรแกรมใหม่คือผมโดนแบนกลาง stream ผมก็เลยต้องเลรีโปรแกรมใหม่เว้ย โอ้ยสับยังดิไอ้มึงสับเร็วไปวะเนี่ย กูกูเบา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 ครูเบา อีมึงสับเร็วจังวะ กูกลัวแล้วครู อุ้ย
อุ้ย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 
สับเร็วจัดเลยอ่ะไอ้สับจนกูกลัวแล้วเนี่ย สับยังไงวะ น่าจะยากจัดอะผมเล่นสามนิ้วครับจะสับสู้ไม่ไหวอ่ะจะสับอย่างเร็วเลยเดี๋ยวต้องมีเดี๋ยวใส่ต้องหาวันล้างแค้นแล้วล่ะเดี๋ยวขอไปเตรียมตัวใหม่ก่อนโอ้แต่โหดจริงว่ะชอบชอบชอบ เจอคนเก่งไม่ได้กูหลง <laughs> หลงว่ะเจอคนเก่งไม่ได้ ไปครับผมจะไม่ผมจะไม่ชนะสาคูสไนท์เลยเหรอวะ แต่ผมชนะ เอ็ม เอ็น เจ ที วี นะไหม เจ๊ มึงเกินไปมึงเกินไปแบงค์ แบงค์มึงเกินไปแบงค์จริงๆ
อุ้ย อย่าสั่นอย่าสั่น
แบงค์เกินไปโอ้ มึงกระโดดยิงอ่ะมึงเกินไป มึงเป็ดเล่นแปดนิ้วปะเนี่ยโหดจริงว่ะทุกคนยอมว่ะยอมว่ะผมว่าว่างๆผมต้องจับสาคู่ไปเจอกับดีมบูหน่อยแล้วว่ะดีมบูไม่เล่นอะไรไม่เป็น เออว่ะน่าสนใจว่ะเคยเคยหนึ่งหนึ่งกับมือโค้ชทีมอื่นปะ
<laughs> ไม่เคยครับ
อืมอยากจัดทัวร์ชิบหายเลยแบบลองให้แบบว่าเอานักแข่งมาเจอกันจัดเงินรางวัลให้อะไรเงี้ยน่าสนใจจัดให้ทุกคนนะ
อุ๊ย โอ้โฮ
อุ้ย มันต้องมาแล้ว
มาว่ะ มาว่ะ
มันต้องมาแล้วว่ะ เล่นเก่งจริงเร็วมากเร็วจริงทุกคนไม่เห็นเหรอจังหวะจังหวะแบงค์กระโดดผ่านบันไดขึ้นมาแล้วหันมายิงผมพร้อมกับวางไอวอลทำยังไง โหดจริงครับโหดจริงยอมเลยไม่ไหวว่ะ เฮ้ยเดินไม่ออก ออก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  อุ้ย อ้าวขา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 รบกวนล่ะมึงอย่าเพิ่งค้างอุ้ยอย่าเพิ่งค้าง โอ้ย
อุ๊ย โอ้โฮโดนข้ามหัว
อุ้ยเกือบไปแล้วกูค้างเฉยเกือบตาย
มาก็มา <chuckles>
อืม ตั้งใจหมูตั้งใจดีนะซื้อทีอัพกรอบประจุยด้วยไม่งั้นละแตกแล้วไม่มันยังติดอยู่เลยทุกคนปกติผมยิง snipe วาง ice wall มันมันดีกว่านี้ไงแต่ต้องยอมรับว่ะสาคูเล่นดีจริงครับกลัวกลัวกลัวถือว่าเป็นผู้เป็น player ที่น่ากลัวต่อให้มึงจะจับปืนกลก็ตามอ่ะกูก็กลัวอยู่ดีอ่ะ จริงๆนะทุกคนต่อให้ต่อให้แบบต่อให้แบงค์จะต่อให้เราจะเล่นปืนกลอ่ะแบงค์มี snipe อ่ะมันมันยังชาร์จได้อ่ะทุกคนเข้าใจปะ
อุ๊ย โอ้โฮ
เฮ้ย
เวอร์
แบงค์แบงค์ต่อให้กูรู้เลยสไตล์เนี้ย แบงค์ก่อนให้ทุกคน
อ๋อ ไม่แล้วพี่ ไม่มีเงินแล้ว <chuckles>
ไม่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 จบแล้วแบงค์โอ้แบงค์ต่อให้ว่ะโอ้อะไรครับเนี่ยถ้าสาคูแพ้ unsub ว่ะอ้าว พี่พี่เข้าข้างผมพี่นูนพี่เป็นโอ้โหพี่อยู่กับผมดิโอ้โหเราเนี่ยเราจะไปเข้าข้างคนอื่นอย่างเดียวเลยนะ วันไหนแบงค์แบงค์ว่างอีกเนี่ย
ว่าง ว่าง อืม พรุ่งนี้ไม่ว่างครับพี่
ใช่ใช่ใช่
เสาร์อาทิตย์ไม่ว่างครับ
เฮ้ยจะแบงค์อ้าวเนี่ยวางไอ้หมอไม่ออกอีกแล้ว สวัสดีแบงค์ เอาเลยนะแบงค์นะเอาเลยนะ แล้วชวนมาเล่นซะหน่อย จุ เกือบแล้วเกือบแล้ว อุ้ยแบทแบทจะพาเออโอ้ยโดนยิงอ้าว อุ้ย โอ้ยแบงค์จะพ ง โดนแบงค์จับทางว่ะ match point จริงๆมัน match point มาตั้งนานแล้วเนี่ยกูไม่เอาแชมป์สักทีละลูกเอาครับผมจังหวะนี้ ยิงหนึ่งคิวเพื่อเสมอหนึ่งหนึ่งและเอาไว้มาล้างแมตช์กันทีหลัง อย่างอย่างน้อยผมผมถึงแม้ว่าผมจะเล่นในคอมก็ตามนะแต่ผมยอมรับว่าผมสู้น้องไม่ได้ ไม่ไหวว่ะยังโหดเกินโหดเกิน เฮ้ย ยิงตรงไหนวะนะ เฮ้ย อ๋อฮ่าฮ่าฮ่า แล้วกูอะจุ๊บ อุ้ยเดี๋ยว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 เราคุยกันดิยิงโดนได้ไงเนี่ย มันยิงโดนได้ไงทุกคนน้องมันยิงโดนได้ไงอ่ะ เฮ้ยครูมึงยิงโดนได้ไง เดี๋ยวก่อน ทุกคนครับเกิดการถกเถียงแน่ๆครับผมว่าเกิดการถกเถียงแน่ๆน้องมันยิงได้ไงอ่าผมผมผมถามทุกคนน้องมันยิงได้ไงวะเกิดการถกเถียงแล้วจังหวะนี้น้องมันยิงโดนเฉยอ่ะคือผมวางไอ้บอลแล้วอยู่ดีน้องมาทะลุไอ้วอลผมมาเลยเว้ย
อ่าจริงจริงจริงอ่ะรอบนี้
เฮ้ยอย่าเอาจริง <laughs> อย่าเอาจริงน้องแบงค์อย่าเอาจริงเชื่อพี่เดี๋ยวพี่ไปชนะ ยิงโดนได้ไงล่ะแบงค์
สกุยาโลกสกุยาโลกเฮ้ยรอดได้ไงอ่ะ
เอ้ย แกอย่างน้อยกูก็ได้หนึ่งหนึ่ง
เออ
ยิงทะลุเฉยเนี่ยเห็นไหมคนดูยังเห็นเลยมันยิงทะลุ เย้ ดีใจครับผมดีใจว่ะยิงด่ากูหนึ่งหนึ่ง ฮอตมัน แล้วสำหรับใครที่อยากดูพี่หมูเก็บแรงแบบสดๆนะครับผมให้ตามมาที่ Facebook Fanpage BoxSkin Channel นะครับผมตามมาเยอะๆนะฮะพี่หมูรออยู่จุกรู